พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า กลับมาช่องสาวพิม พาเพลินคนเก่าคนเดิม มื้อนี้คิดอยากกินทุเรียนพี่น้อง ถือไปให้ผู้ชายปอกให้ก่อน นี่แหละจ้ะพี่น้อง ยามเฮาอยู่ผู้เดียวเฮาปอกได้ ถ้ายามมีผู้ชายเฮาต้องให้ผู้ชายปอกให้กินพี่น้อง นี่จ้า รีวิวร้านค้าให้เบิ่งพร้อมเลยจ้า ร้านน้อยๆของข้อยพี่น้อง มาเบิ่งเขาสิปอกให้เฮากินบ่ เขาสิใจดีกับเฮาบ่ นี่จ้ะ ข้อยได้มาลูกนี่ 301 บาทพี่น้อง เบิ่งมันสิคุ้มค่าบ่ เปลือกบางๆ นี่แหละ หน่วยที่สอง หน่วยแรกนะพี่น้อง ข้อยจะปอกแล้ว ตาลาวปอกให้ นี่จ้ะ ผู้ชายว่า โอ๊ย เปลือกส่ำนี้จีกได้เลย พู้นล่ะ เพิ่นก็ฉีกเลยพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเบิ่งพูมันแหน่ โพดอีหลี ตุ๊ปุตุ๊ปิ คุ้ม คุ้ม บักทุเรียนหยังมางามแท้พี่น้อง อ่อนซ้อนหลาย ปู๊ หวานหวานเด้อพี่น้อง กินแซ่บๆ อันนี้ล่ะเขาเอิ้นทุเรียนแท้ๆนะพี่น้อง ข้อยซื้อเทื่อมีแต่เปลือกหนาๆเลยล่ะ เปลือกบางๆ จีกได้จังซี่ล่ะพี่น้อง เนื้อมันบ่ได้เละเด้ จีกได้จังซี่ฮะ น่ะ เนื้อหวานหวานพอดีกินพี่น้องเอ้ย ข้อยสิมาเว้า นี่ล่ะเพิ่นว่าอย่าแคร์คำคน อยากได้ก็ต้องสร้าง อยากมีก็ต้องหา ต้องสู้ คนเฮาน่ะอย่าไปคิดหยังหลายพี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหา อายุยังน้อย เฒ่ามามันก็ได้พักผ่อนนี่แหละ ชีวิตโตจริง อยากหยังก็ซื้อกินนี่ล่ะพี่น้อง ตามความสะดวกสบาย ถ้าเฮาหาเงินได้ เฮาอยากกินหยังก็ซื้อกินได้ ถ้าเฮาหาเงินบ่ได้ ซื้อกินก็บ่ได้จ้า นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตคนเฮามันก็จั่งซี้ล่ะ สู้ไปหาไปนะ คำคนดูถูกอย่ามาใส่ใจนี่ล่ะจ้ะ ถ้าหาเจ้าก็มีกิน นี่ล่ะ พี่น้อง นี่ล่ะ บ่ได้กินดู๋เด้ โดนๆกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าคันได้กินเทื่อใดก็จะจัดเทื่อละสองลูกสามลูกไปเลยจ้ะ นี่ ผู้ชายก็ได้ ทั้งเฒ่าทั้งใส่แว่น พี่น้องเอ้ย ปอกให้กินพร้อม นี่ล่ะ ร้านค้าข้อยพี่น้อง มีร้านก๋วยเตี๋ยวพร้อม รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเลยจ้า ผู้ใดสนใจอยากมานั่งกินก็ได้จ้าพี่น้องจ้า นี่แหละจ้า ร้านน้อยๆ แนวๆ เฮาเฮ็ดไปทุกอันทุกอย่าง กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง หาไปสู้ไป ได้ห้าเก็บ 10 ได้ 10 เก็บห้าไปแล้วพี่น้อง นี่ หลังจากนั้นข้อยก็จะพาพี่พาน้องมานั่งกินข้าวพี่น้อง นี่อะ ข้อยจะเฮ็ดพับไวๆพี่น้อง การกินข้าวมันดนเนาะ นี่ล่ะ อ่ะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มากิน ปุ้ย นี่อีกะปูพร้อม ได้กุ้งพร้อม เบิ่งนี่ อาหารทะเลจุกๆพี่น้อง แล้วก็หน่อไม้ต้มแซ่บๆ ไปหาเอง นี่แหละ หาเองต้มเอง กับแจ่วกะปิ อุ้ย เข้ากันมับๆ หมด แซ่บคักแซ่บแน่ อุ้ย กินบ่ได้ก็แซ่บปานนั้น มา ยังกินทั้งย้อย กระดาษพิสูจน์เศษ มา กินต่อ แกะลงไปกุ้งอ่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ของดีมีน้อย อันนี้เอาไว้ก่อน เนื้อแดดเดียวลูกกินบ่ได้กินบ่ได้ ซิมตอนเดียวพอพี่น้อง กินหลายบ่ได้ เพราะว่าลูกข้อยแพง เขาแพงของเขาพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ โดนๆได้กินเทื่อนึงอาหารดีๆพี่น้อง มา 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 อีกะปูมา กัดสู่พี่สู่น้องเบิ่ง โอ้ย กัดงับๆ พู้น แข้วเขาจะว่าสิแตก มันแข็งหลายเนาะ จะเอาไม้จิ้ม จิ้ม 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 เพราะว่าบ่มีปัญญากัดอีเด้ แข้วบ่ค่อยดีเด้พี่น้อง นี่จ้า อาหารการกินคนเฮานี่จ้ะ บ่ต้องกินหยังมากมายดอกพี่น้อง มีแจ่วกินแจ่ว มีป่นกินป่น ข้อยคนสะดวกสบาย ยามอีกะปูไปก้นอีกะปูมากินเอง บ่ค่อยซื้อเพิ่นดอก เพิ่นซื้อกันโลละ 100 ข้อยบ่ซื้อจักเทื่อ มีแต่ไปก้นเอาพี่น้อง แนวประหยัดประหยอมนะ กินไปกินมาผัวก็มาถาม กินผู้เดียวแซ่บบ่นะ แซ่บตั๊ว กินอยู่ผู้เดียวงับๆอยู่นี่เนาะ ก็แซ่บตั๊วเนาะพุ้นนะ กินเอา กินเอา ข้าวจะว่าสิเบิดกล่องหนึ่งพี่น้อง ความแซ่บบ่แซ่บพุ้นนะ กับหน่อไม้ต้ม แนวกินบ่มีหยังเด้พี่น้อง นึ่งกุ้งอีกกะปู หน่อไม้ต้มส่ำนั้น แซ่บๆ แม่พี่น้อง เข้ากันม่ำๆ พุ้นน่ะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากมาเด้อ มาเด้อกับสาวพิม อันผู้ผัวนี่ก็จะแม่นยังย่างสอดหน้าสอดหลัง ส่วนหน้าส่วนหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย บ่อยากจะพากย์